ของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้แล้วก็เป็นแกนนำนปชด้วยใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำรวม แปดสิบ วันนะคะ ซึ่งก็ทำให้ช่วงนั้นชื่อของนายจตุพรอาจจะเงียบหายไปนะคะและมีน้อยคนที่อาจจะรู้ว่าช่วงเวลาที่ถูกจองจำนั้นจะทำให้อุดมการณ์และแนวทางการต่อสู้ของนายจตุพรเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะและหลังจากที่เปลี่ยนจากชุดนักโทษมาสวมสูทในตำแหน่งสสบทบาทจะเป็นอย่างไรติดตามจากการสัมภาษณ์พิเศษของทีมข่าว Spring News ค่ะ
แต่ว่าสิบห้าชั่วโมงก็อยู่ในอยู่ในอยู่ในห้องที่เป็นเรือนนอนเป็นกรงขังนะครับเก้าชั่วโมงก็อยู่ในกรงขังที่มันใหญ่กว่าหน่อยที่สามารถเดินเหินไปไหนได้ ก็พยายามปรับนะครับก็คือก็ตั้งแต่เรื่อง ความเป็นอยู่ นะครับตั้งไม่ว่าเรื่องการอาบน้ำอาบท่าเรื่องการ อาหารการกิน นะครับการใช้ชีวิตให้เวลามันผ่านไปแต่ละวัน โดยที่เราไม่ได้มีอะไรที่ตกค้าง และที่สำคัญที่สุดคือว่าการที่อยู่ในเรือนจำเราได้อ่านอะไรค่อนข้างจะครบถ้วน มีโอกาสได้อ่านหนังสือพิมพ์ถอดคำปราศัยของคุณสุเทพบ้างคุณอภิสิทธิ์บ้างได้อ่านเป็นลายลักษณ์ได้ไปอ่านเป็นตัวอักษร ก็เราก็ได้มีความเข้าใจแต่ทั้งหมดก็มีความมุ่งมั่นว่า ท้ายที่สุดประชาชนจะได้รับชัยชนะ และก็ท้ายที่สุดก็เป็นการเริ่มต้นชัยชนะวันนี้ผมไม่ได้ถือว่าเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์อะไร แต่เป็นการเริ่มต้น เท่านั้นเอง ผมก็มีความคิดเหมือนกับ นายกยิ่งลักษณ์ว่า ไม่ขอแก้แค้น นะครับขอแก้ไขแต่ว่า กฎหมายเขาไม่ได้ละเว้นใคร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าสมมุติว่าบอกว่าไม่ต้องนิรโทษกรรม นะครับไม่ปรองดองก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีตามปกติผมก็สู้คดีก่อการร้าย คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็สู้คดีเรื่องใช้บงการฆ่า นะครับแล้วก็ไปว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม เวลานี้คดีไม่ถึงศาล คดีเดียวกันนี่นะครับเมษาพฤษภาห้าสามไม่ถึงศาล นี่ไม่นับพันธมิตรล่วงหน้าไปสองปีนะครับถูกคดีก่อการร้ายก็ยังไม่ถึงศาลเช่นเดียวกันแต่ของคนเสื้อแดงรวดเร็วปาน ฟ้าแลบ นะครับท้ายที่สุดเนี่ยนะครับความปรองดองมันไม่เกิดขึ้นพอเราพูดเรื่องเก้าสิบเอ็ดศพบอกว่าไหนปรองดองเอาแปลว่าปรองดองพวกผมต้องติดคุกฟรี ตายฟรีนะครับและก็ถูกประณามฟรีอย่างนั้นหรือทั้งที่สิ่งเหล่านั้นเราไม่ได้กระทำ นะครับพวกผมมอบตัวก่อนที่ไฟจะไหม้ และความจริงก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมอะไรเบ็ดเสร็จชุดผจญเพลิงเนี่ยนะครับเทนท่านเนี่ยเขาเอามามาตั้งแต่พวกเรามาราชประสงค์แล้วตั้งฐานบัญชาการอยู่ชั้นยี่สิบแปดนะครับ ตั้งกล้องตั้งทุกสิ่งทุกอย่างมีชุดผจญเพลิงเกือบร่วมห้าร้อยคนอุปกรณ์ทันสมัย แต่เขาเห็นว่าวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นเขาจึงนำข้อมูลมาอภิปราย ภาพที่วรวัฒน์แสดงนั้นเนี่ยคนนอกถ่ายไม่ได้หรอก นะครับเพราะฉะนั้นความจริงอันนี้ผมจึงบอกว่าพวกผมเป็นฝ่ายถูกฆ่าและ นะครับฝ่ายฆ่าก็ไปเผาบ้านเผาเมืองเพื่อนะครับจะยัดเยียดว่าคนที่ตายเป็นพวกเผาบ้านเผาเมืองทั้งที่คนฆ่าและคนเผาบ้านเผาเมืองเป็นคนกลุ่มเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต่อสู้กันไป ผมจะอยู่ในสถานการณ์ที่บอกว่าถ้าไปพูดแบบนี้ภาพลักษณ์ไม่ดีภาพพจน์ไม่ดีบ้านเมืองเขาจะปรองดองปรองดองคืออะไร ปรองดองแปลว่าผมต้องไปรับชะตากรรมในสิ่งที่ผมไม่ได้รับไม่ได้กระทำ ก่อการร้ายอะไร นะครับ เผาก็ไม่ได้เผาและก็เป็นฝ่ายถูกฆ่าและยัดเยียดว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและเผาบ้านเผาเมืองมันไม่ยุติธรรมและพี่น้องผมก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ หัวใจผมมีเสรีภาพเสมอ ความจริงแล้วเนี่ยผมอยู่ข้างนอกความจริงก็เหมือนกับถูกคุมขังอีกแบบอยู่แล้วในช่วงเก้าเดือนก่อนหน้านี้ นะครับเพราะใช้ชีวิตไม่ได้เป็นปกติ นอนบ้านนี่น้อยมากสลับกัน นะครับครอบครัวก็ลำบากกันไปตามๆกันไม่สามารถที่ใช้ชีวิตเป็นปกติได้ก็เหมือนก็ถูกคุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าพวกผมไม่ได้ยอมจำนนตลอดที่พรรคพวกอยู่ในเรือนจำเก้าเดือนนั้นก็ได้เดินสายเพื่อทำความจริงให้ปรากฏ และโชคดีก็ได้ นอกจากภรรยา นะครับบรรดานปชที่ถูกคุมขังแกนนำที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ได้ท่านพันเอกอภิวัน ได้คุณสุนีเหลืองวิจิตรนะครับก็เข้ามาร่วม นะครับเพื่อที่จะเดินสายปราศัยเพื่อที่จะปลุกปลอบหัวใจที่พี่น้องประชาชนมีสภาพเหมือนคนอกหักนะครับมีความเจ็บปวดรวดร้าวเจอหน้าก็เต็มไปด้วยน้ำตา นะครับจนกระทั่งทุกคนได้เข้าสู่สภาวะปกติทั้งในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยนะครับมีการยิงอ้วนบัวใหญ่บ้างมียังมีการยิง เจ้าเจมที่เชียงใหม่บ้างหรือว่าแดงคชสารเพื่อที่จะปรามให้คนเสื้อแดงได้ลุกขึ้นมาโอหัวขึ้นมาแต่พี่น้องประชาชนเขาก็ไม่ยอมจำนนเก้าเดือนจึงเป็นเวลาปลุกปลอบเพราะฉะนั้นเมื่อผมอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับหัวใจผมล่องลอยไปทุกหนทุกแห่ง นะครับเพียงแต่ร่างกายผมไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นคุกขังได้เพียงร่างกายผมเท่านั้นแต่หัวใจของผมเป็นเสรีภาพอยู่ ผมไม่ได้ผมถ้ามีสันดานก็เป็นสันดานประชาธิปไตย เป็นสันดานที่ชิงชังเผด็จการ เพราะฉะนั้นสันดานของผมเป็นสันดานที่แก้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมออกมาผมก็ต้องต่อสู้กับเผด็จการต่อ ผมต้องต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยต่อทำความจริงให้ปรากฏต่อ คุกนั้นนะครับถ้าคนถูกคุมขัง แล้วก็ยอมจำนนออกมาจากเรือนจำและกลายเป็นคนละคนไป นะครับอาจจะทำกับบางคนได้แต่ไม่ใช่ผม ผมออกมาก็มีหน้าที่ที่จะต้องเอาพี่น้องเราที่ยังเหลืออยู่ นะครับมา ช่วยเหลือพี่น้องเราที่บาดเจ็บล้มตายครอบครัวอยู่ด้วยความยากลำบาก พี่น้องเราที่บาดเจ็บ ญาติพี่น้องที่ถูกคุมขังนี่เป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ ที่จะต้องตอบแทนหัวใจคนเหล่านี้ ผมเองทำใจมาตั้งแต่ต้น ผมจึงพูดเสมอว่าการเป็นสสหรือไม่เป็นสสกับผมนี่เรื่องเล็กมาก ตลอดระยะเวลาสามปีเศษ ประชาชนเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมจะต้องเป็นผู้แทนหรือไม่เป็นผู้แทน นะครับในสภาผมก็ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนในการอภิปราย การโหวตอะไรผมอาจจะไม่ได้มากมายเหมือนคนอื่นเพราะผมมีภารกิจมากแต่การอภิปรายผมถือว่าผมมากเป็นลำดับต้นๆของสภา นะครับเพราะเพราะฉะนั้นการจะเป็นหรือไม่เป็นกับผมเป็นเรื่องเล็ก เพราะผมรู้เส้นทางเนี่ยจากกกตไปไหน จากกกตยื่นให้กับประธานสภา ส่งศาลรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญมีอยู่เก้าคน ไม่ชอบผมได้สิบคนแล้ว คือไม่ชอบเกินกว่าจำนวนนะครับมันก็ไม่รอดอยู่แล้วโดยเส้นทางนะครับใครจะคิดมันไม่ไม่ต้องอธิบายว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมยังไง ผมต้องการไปเลือกตั้ง ก็ไม่อนุญาตให้ผมไป ผมก็ไปแจ้งเขตวังทองหลางเขตวังทองหลางก็บอกว่ามีเหตุอันสมควรผมก็ไม่ได้กลายเป็นคนเสียสิทธิ์นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ต้องการจะไป ผมไม่นักกฎหมายเนี่ยนะครับคุณพิชิตชื่นบาน ไปคุยกับ ผู้ร่างกฎหมายเนี่ยว่าเจตนาอย่างไง คือเจตนาเขาไม่ได้ต้องการจะลงโทษผู้มีประสงค์จะไปเลือกตั้ง แต่ว่าบทนี้มันเป็นข้อที่ต้องการลงโทษคนที่ไม่ประสงค์จะจะไปเลือกตั้ง และความเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยถ้าความสมาชิกพรรคมันขาดเนี่ยนะแล้ว กกตรับรองว่าผมเป็นผู้มีคุณสมบัติ ลงรับสมัครถูกต้องได้ยังไง ถ้าขาดเนี่ยนะครับต้องวันที่หลังจากสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับภายในเจ็ดวันเนี่ยกกตต้องไม่รับรองผมแล้ว นะครับและกกตต้องส่งเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง นะครับเหมือนกับกรณีหลังจากยุบพรรคชาติไทยยุบมัชฌิมายุบพลังประชาชนเห็นไหมพอมีปัญหาคุณสมบัติก็ส่งให้กับศาลฎีกาแผนกเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่ากกตก็รับรองผม ว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตราหนึ่งร้อยสองแต่พอวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็ไม่ให้ผมไปเลือกตั้ง ไม่ให้ผมไปเลือกตั้งแล้วเมื่อผมเป็นคุณมีคุณสมบัติถูกเนี่ยจะเอากลไกอันนี้มาห้ามผมได้ยังไง และสิ่งที่มีการร้องเรียนผมเนี่ยนะ ถ้ายึดตามมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้เนี่ย นะครับอย่าว่าแต่ถูกศาลขังเลยถูกศาลสั่งขังเลย แค่ตำรวจจับขึ้นโรงพักและขังไว้หนึ่งคืนก็ขาดสมาชิกภาพแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ถ้ากำลังต่อไปนี้กำลังอภิปรายเนี่ยนะไม่ไว้วางใจเนี่ย ก่อนหนึ่งวันขังขาดคุณสมบัติเลยเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นคิดจะลงโทษผม ก็คิดถึงวันหน้าไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ผมเป็นหรือไม่เป็นในเป็นเรื่องเล็กผมจึงออกมาจากเรือนจำผมประกาศเลยว่าถ้าผมยืนอยู่บนทางสามแพร่ง ทางหนึ่งก็เป็นสสทางหนึ่งเป็นรัฐมนตรีทางหนึ่งก็เป็นคนเสื้อแดง ให้ผมเลือกทางใดทางหนึ่งในสามทาง ผมขอเลือกเป็นคนเสื้อแดง และที่ผ่านมาผมก็พิสูจน์ให้ ว่าคนเสื้อแดงพอเข้าสภาก็สามารถทำหน้าที่ได้ ผมก็เป็นผู้อภิปรายในซีกฝ่ายค้านลำดับต้นๆเนี่ย นะครับเป็นคนที่ประชาชนเขาก็ได้ติดตามก็รับฟังและผมก็ได้ทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาฝากไปอย่างครบถ้วนเป็นผู้แทนสมัยแรกแต่วันเป็นสมัยแรกผมก็ไปจ่อลำดับต้นๆในสภา ข้างนอกผมก็ได้ทำหน้าที่อย่างอย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง มันเป็นหัวโขนเนี่ย ผมบอกว่าตั้งแต่พรรคไทยรักไทยจนพรรคพลังประชาชนจนเป็นพรรคเพื่อไทยวันนี้เนี่ยอดีตรัฐมนตรีเดินชนกันในพรรค เพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีก็ไม่จีรังสสก็ไม่จีรังแต่เสื้อแดงนี่เป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าการเป็นหรือไม่เป็นนี่เป็นเรื่องเล็กแต่อย่าอย่าได้ให้เหตุผลว่าการได้เป็น หรือไม่ได้เป็นเพราะเป็นคนเสื้อแดง มันจะไม่ยุติธรรมกับพวกเราและพี่น้องประชาชนที่ไปต่อสู้ผมจึงอุปมาอุปไมยว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ไม่ว่าประวัติศาสตร์โลกในช่วงไหนก็ตาม นักรบนักสู้ต่อให้คุณเป็นนักรบที่เก่งฉกาจเพียงใดก็ย่อมมีบาดแผลนะครับจากการต่อสู้ทั้งสิ้นแต่ว่าเมื่อชนะศึกแล้ว นะครับ อย่ามาบอกกับนักรบว่าคุณมีบาดแผลจะมารับหน้าที่อะไรไม่ได้คุณภาพพจน์ไม่ดีมีร่องรอยถูกยิงถูกฟันดาบหน้าช้ำ นะครับต้องให้คนหน้านวลสิ นะครับคนหน้านวลคือคนไม่ได้ต่อสู้อะไรเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะหาคนมาต่อสู้กันที่ไหน เพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าการไม่ได้เป็นเรื่องเล็กแต่เหตุผล นะครับต้องรักษาหัวใจ ระหว่างกัน ว่า ไม่ได้เป็นก็เพราะไม่ใช่ว่าเป็นคนเสื้อแดง ผมไม่เคยต่อรองกับพรรคไหน แล้วก็อยู่ในพรรคนั้นพรรคเพื่อไทยความจริงผมอยู่ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ความจริงแล้วถอยไปถึงพลังธรรมกับพันตำรวจโททักษิณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลยครับ ปี สี่สิบสี่ นี่เดินสายปราศัยทั้งประเทศ พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยได้เป็นรัฐบาล ผมไม่มีตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งเดียว ไปเยี่ยมพรรคพวกสสที่สภาที่ผมเดินสายช่วยปราศัยทั้งประเทศผมยังจะต้องแลกบัตรจะต้องรอสสมาการันตีให้อนุญาตให้เข้าสภาได้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่นะเดินสายปราศัยกันทั้งประเทศ นะครับ ก็ เป็นได้เพียงแค่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตำแหน่งทางการเมืองต่ำสุด ปีสี่ปีสี่สิบเก้า ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง นะครับที่เป็นโมฆะ ปาร์ตี้ลิสต์ร้อยคนได้ลำดับที่เก้าสิบเจ็ด ทั้งที่ทำหน้าที่เป็นรองโฆษกพรรคเนี่ยความ ทำเยอะแยะมากมายครบถ้วนอย่างลำดับที่เก้าสิบเจ็ด เพิ่งปีห้าสิบเนี่ยนะที่ลำดับที่สี่ในกลุ่มที่หกต่อจากคุณสมัคร คุณเฉลิมคุณมิ่งขวัญแล้วก็มาผมเนี่ย เพราะฉะนั้น ผมเองถ้าถามว่า มีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นหรือเปล่าผมว่าผมน้อยกว่าคนอื่นนะ และที่พรรคเนี่ย สมาชิกสสทั้งหมด ได้รับการปฏิบัติอย่างไรผมก็เท่ากับคนเหล่านั้นแต่ผมต้องเดินสายกับคนทั้งประเทศ ไม่เคยหยุดไม่มีวันหยุดยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งแล้วใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าณขณะนี้ มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีตำแหน่ง จะต้องเป็นอะไร แต่ปัญหาในวันนี้ก็คือว่าเรารักษาหัวใจกันไว้ได้ไหม ผมยังบอกกับกับพรรค ว่า เราต้องผูกพันความรู้สึกความหัวใจนะ เพราะเรายกชีวิตให้กัน ตายวันไหนก็ไม่รู้ และผมเองผมก็บอกกับณัฐวุฒิ ในฐานะเหมือนกับชีวิตเดียวกับผมเนี่ย ก็บอกเราบอกว่าทุกคนในกระบวนการเนี่ยนะ ใครจะตัดสินอย่างไรก็ได้ ในช่วงชะตากรรมที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ แต่เราสองคนเนี่ยจะไปไหนไม่ได้ ถ้าจะตายก็ต้องขอให้ตายกันในสนาม และขอให้อยู่นาทีสุดท้าย ในการส่งประชาชน และผมก็ผมก็ปฏิบัติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพอณวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มองด้วยความสบายนะ ผู้แทนผมอาจจะเป็นไม่กี่เดือนก็ได้ นะครับหลังจากนั้นก็ถามว่ามีชะตากรรมอะไรที่มันเป็นแสงสว่างมาก นะครับ ขึ้นมาจากเหวหนึ่งก็เพื่อจะตกอีกเหวหนึ่ง นะครับ ขึ้นมาจากเหวเพื่อที่จะตกเหวอีกเหวหนึ่ง นะครับจากกกต.ขึ้นมาได้ก็เพื่อจะไปลงเหวศาลรัฐธรรมนูญต่อ นะครับชะตากรรมมันเห็นอยู่แล้ว นะครับและร่องรอยการต่อสู้ใน สี่ห้าสิบ คดีเนี่ย ถ้าฝั่งคนเสื้อเหลืองสนธิลิ้มทองกุลคดีมากที่สุดฝั่งคนเสื้อแดงผมในคดีมากที่สุด